สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกยอดยกมาต้นงวดนะคะ ระบบบัญชีแยกประเภท จี แอล ยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทนะคะ ก็คือเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ กดปุ่ม Workflow คลิก Set Balance Data โปรแกรมจะเข้าไปที่เมนูนะคะ ใส่ยอดยกมาเริ่มต้นตั้งบริษัทและสาขาให้กดโอเคค่ะ จะเข้าไปบัญชีไหนนะคะ ก็คลิกที่บัญชีนั้นแล้วกดแก้ไขนะคะ รายการแรกนะคะ ไปที่เงินสดค่ะ แล้วกดแก้ไข ใส่ยอดเงินด้านเดบิต สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ รายการที่สองนะคะ ก็คือเงินฝากกระแสรายวันค่ะ แล้วก็กด เอฟ สอง เพื่อแก้ไข ใส่ยอดเงินด้านเดบิตนะคะ ก็คือ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน จากนั้นก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ รายการที่สามนะคะ ก็คือเงินฝากออมทรัพย์ จากนั้นกด เอฟ สอง เพื่อแก้ไข ใส่ยอดเงินด้านเดบิตเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ สี่ล้านหกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ จากนั้นก็กดบันทึกนะคะ รายการที่สี่นะคะ ก็คือลูกหนี้การค้า กดแก้ไขนะคะ ก็คือ เอฟ สอง จากนั้นก็คือใส่ยอดเงินด้านเดบิตเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ นะคะ เพื่อบันทึก รายการที่ห้านะคะ ก็คือสินค้าสำเร็จรูปค่ะ กด เอฟ สอง เพื่อแก้ไขนะคะ ใส่ยอดเงินด้านเดบิตเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ ห้าแสนสองพัน บาท จากนั้นก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ รายการที่หกนะคะ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ จากนั้นก็กด เอฟ สอง เพื่อแก้ไขนะคะ ใส่ยอดเงินด้านเดบิตเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จากนั้นก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ รายการที่เจ็ด ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นก็กด เอฟ สอง เพื่อแก้ไขนะคะ ใส่ยอดเงินด้านเครดิตนะคะ ก็คือ หกหมื่น บาท
เตาร้อน
จากนั้นก็กด เอฟ สอง เพื่อบันทึกค่ะ อ๋อ ขออภัยนะคะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ ก็คือเจ้าหนี้การค้า เราจะกด เอฟ สอง เพื่อแก้ไขนะคะ จากนั้นก็ใส่ยอดเงินด้านเครดิตนะคะ ก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ รายการที่เก้านะคะ ก็คือเงินกู้ยืมธนาคารระยะยาวนะคะ กด เอฟ สอง เพื่อแก้ไข ใส่ยอดเงินด้านเดบิตนะคะ ก็คือ หนึ่งล้าน อ้อ ขออภัยค่ะ ใส่ยอดเงินด้านเครดิตนะคะ ก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนบาท จากนั้นก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือทุนจดทะเบียน กด เอฟ สอง เพื่อแก้ไขนะคะ ใส่ยอดเงินด้านเครดิตนะคะ ก็คือ หนึ่งล้านบาท เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือกำไรสะสมนะคะ ก็คือ กดแก้ไข เอฟ สอง จากนั้นก็คือใส่ยอดเงินด้านเครดิตเหมือนเดิมก็คือ สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาท เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ จากนั้นก็กด เอฟ สิบ อ๋อ ยอดรวมก็คือ หก หกล้านนะคะ เจ็ดแสนห้า ห้าพัน แล้วก็กด เอฟ สิบ ออก